เตรียมตัวปั่นลงใต้4 วันเตรียมอะไรบ้าง เช่นมาร์กหน้า สเปรย์กันตะคริว ครีมชามัวทาเป้า ครีมอาบน้ำแห้ง เพราะว่าทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจว่ามันมีอะไรบ้างในนี้นะคะ เพิ่งแกะสดๆ ใหม่ๆ จริงๆ เลยเป็น unbox จาก GarminThailand ค่ะ เห็นไหม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันก่อนที่มิ้นจะเดินทางนะคะ เพื่อที่จะไปปั่น จากประจวบลงพังงากันนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเก็บกระเป๋าค่ะ ก็เลยจะมา เหมือนเป็นการทั้งบอกว่าเวลาเราเดินทางเราต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับมิ้นในครั้งนี้นะคะ แล้วก็จะคือก่อนจะเดินทางอ่ะมิ้นสั่งของที่จะต้องใช้ในการเดินทางอ่ะแล้วก็เพิ่งได้รับแต่ละกล่องนะคะ ก็คือเพิ่งได้รับมาเลยสดๆร้อนๆก็เลยจะมาให้ดูว่าเวลาเราเดินทาง ปั่นด้วยจักรยานเนี่ยย้ายจังหวัดระยะไกลๆเนี่ยมิ้นต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ อะไรที่สำคัญกับมิ้นบ้าง แล้วก็ช่วงนี้ มีพี่ๆจากทางใต้หลายท่านนะคะ บอกมาว่าฝนตก <laughs> หัวจะปวดฝนตกคือตอนแรกอะเราเตรียมรับมือกับความร้อนเต็มที่เลยนะคะ แบบว่ามิ้นสั่งสเปรย์กันตะคริวมาเนี่ยคือเพิ่งสั่งมาจริงๆ แบบว่าเพิ่งแกะถุงเองอะคือสั่งมาหลายขวดมาก เพราะว่าถ้าร้อนเนี่ยสเปรย์เนี่ย Big Ice ของ Big Spray เนี่ยมันช่วยกันตะคริวได้ดีเลยนะคะทำให้ผ่อนคลายความร้อนของร่างกายด้วยก็เลยแบบสั่งอันนี้มาจะไปแบ่งเพื่อนๆใช้ด้วยนะคะ ก็อ๋อ มินจะบอกก่อนว่ามินน่าจะมีปั่นจากประจวบลงใต้ใช่ไหมคะ วันแรกอะ166 โลจากประจวบลงไปชุมพร 166 โลไต่ทั้งหมด 1,200 เมตร วันแรกจะหนักหน่อยนะคะ แต่ถ้าเจอฝนเนี่ยต้องใช้เวลานานมากแน่ๆเลยอะ คือเครียดเลยนะ ถ้าแบบอากาศมันไม่แฉะเนี่ยมันปั่นทำความเร็วได้ แต่พอถ้ามันมีฝนเนี่ยมันต้องระมัดระวังเรื่องลื่นเรื่องตามกันโคลนดีดหน้าอะไรเงี้ยเป็นพิเศษด้วยก็เลยแบบค่อนข้างหนักใจ เพราะว่าไม่ได้เอาหมวกแก๊ปจักรยานตอนปั่นใส่ตอนปั่นมาด้วย เพราะว่าหมวกแก๊ปเนี่ยมันจะช่วยเวลาฝนตกมันมีแก๊ปด้านหน้า มันก็จะบังโคลนบังฝนได้ทำให้ตาเราแบบไม่โดนฝนตอนปั่น มันก็จะช่วย protect ได้นะคะ ก็จะช่วยให้ปั่นง่ายขึ้น แต่พอไม่มีเนี่ยมันก็คิดหนักเลย อาจจะต้องหาหมวกอะไรใส่ตอนที่ฝนตกหนักๆจริงๆนะคะ มาจากเมื่อกี้นะคะ นี่เพิ่ง unbox <laughs> เพิ่งส่งมาเลยนะคะ ก็ที่สั่งมาใหม่ของกล่องนี้ก็คือตัวนี้ค่ะ Big Shower Foam นะคะ ที่จะเป็นสเปรย์อาบแห้ง ตัวนี้ก็เวลาเดินทางไกลหรือว่าเดินทางด้วยจักรยานนะมันสำคัญกับมินมากๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยอาบน้ำแห้งให้เราค่ะ เวลาเราเหนอะหนะตัวปั่นไกลๆปั่นถึงตอนไหนแล้วคือถ้ามีอุบัติเหตุหรือว่าต้องขึ้นรถนะคะ ตัวนี้มันเป็นสเปรย์โฟมที่เป็นอาบต้องเขย่าก่อนนะ <laughs> เขย่าก่อน มันเดินทางมาไกลนะคะ เนี่ยมันจะเป็นโฟมแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็อาบลงบนผิวเราแบบเนี้ย มันจะ ขจัดคราบเหงื่อไคลและฝุ่นที่เกาะเรามาตลอดทางเนี่ยออกนะคะทำให้ผิวเราสะอาดเหมือนอาบน้ำกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนอาบน้ำตัวนี้ก็สำคัญกับมินบ้างมากเลยนะคะมินเลยต้องมีเวลาเดินทางค่ะตัวนี้ของ Big Spray นะคะ Big Shower Foam ตัวนี้160 บาทเอง ถูกและดีค่ะใครที่เดินป่าอะไรเงี้ยก็สำคัญนี่พอฝนจะตกก็เลยต้องมีอันนี้ค่ะสเปรย์ทำความสะอาดดับกลิ่นหมวกกันน็อกนะคะเพราะว่าหมวกเนี่ยโดนฝนกับเราตลอดทุกวันแน่นอนนะคะเวลามันเราเอามาล้างโคลนแล้วเราควรจะฉีดตัวนี้ค่ะฉีดแล้วเช็ดนะคะหมวกเราจะกลิ่นหอมสะอาด มากๆอันนี้โคตรสำคัญจะบอกว่าไม่มีไม่ได้นะคะแกะอันใหม่เลย อันนี้เป็นครีมชามัวค่ะใครที่ปั่นไกลหรือปั่นจักรยานต้อง love มันนะคะมิน love มันมากเลย ครีมชามัวตัวนี้ค่ะนี่คือมิ้นใช้มาแบบไม่รู้กี่กระปุกแล้วค่ะทุกคนต้องใช้ทุกวันที่ปั่นจักรยานนะคะเพราะว่ามันช่วยเรื่องอาการเจ็บเป้าเวลานั่งนานๆอ่ะดีมากๆก่อต่อนะคะก็เจ้าตัวครีมชามัวอันนี้นะคะก็จะเป็นสารสกัดจาก Tea Tree Oil พวกสารสกัดน้ำมันอัลมอนด์นะคะที่มีค่า pH เนี่ยมันเหมาะสมกับตัวน้องสาวหรือว่าน้องชายตรงเป้าของเรานะคะทำให้ไปลดการเสียดสีค่ะระหว่างเป้า ก้นขาหนีบน้องสาวน้องชายเราอ่ะมันจะให้ความชุ่มชื้นและนุ่มลื่นนะคะทำให้แบบเวลาเสียดสีอ่ะมันไม่เกิดอาการถลอกแสบนะคะตัวนี้คือมินใช้จริงๆหมดมาหลายกระปุกแล้วแล้วมันก็ช่วยได้จริงๆเวลาเดินทางไกลถ้าใครปั่นแบบเนี่ยไกลๆแบบเนี้ยเดินทางด้วยจักรยานหลายวันมินปั่น4วันใช่ไหมคะ4วันเนี้ยมันประมาณ400กว่าโลเกือบ500โลเนาะคือตัวเนี้ยมันจะเป็นพระเอกของเราที่จะช่วยให้เราแบบไม่เจ็บเป้ากระปุกเนี่ย100กรัมอันเนี้ย ให้ดูครีม เนื้อมันจะละมุนอันนี้เขาส่ง คือมิ้นเพิ่งรับพัสดุมาเลยนะคะครีมมันจะเป็นเนื้อแบบละมุนละมุนนะคะทาลงเป้าก็คือมันจะไม่เกิดอาการระคายเคืองเพราะว่าเขาผ่านการทดสอบผ่านอย.มาเป็นอย่างดีนะคะตัวนี้คือเนี่ยเนื้อมันจะละมุน กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะแล้วก็แบบ ตัวนี้คือไม่มีไม่ได้เวลาเดินทางต้องมีมากๆเลย แล้วก็ครีมกันแดดนะคะคือเตรียมไว้สำหรับไป ปั่นเลยอะเพราะว่าจะมีแดดหรือไม่มีแดดยังไงรังสี UV ประเทศไทยคือทำลายผิวมากมายนะคะ วันที่ฟ้าครึ้มๆดูเหมือนตุ่นๆนะทำไมออกไปแล้วดำคือรังสี UV มันแรงมากนะคะอันนี้ Sunny Day แบรนด์ของมินเองนะคะเป็น กันแดดที่สามารถทาแล้วฝนตกแล้วมันไม่ไหลเยิ้มอะค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาเหงื่อออกอะมันไม่ไหลเยิ้มแน่นอน เคลม 100% ว่าเวลาเหงื่อไหลเข้าตาเราทาบนเปลือกตาเหงื่อไหลเข้าตาไม่แสบตาแน่นอนของมิ้นกัน SPF 50 บวก PA 4 บวกนะคะอันนี้ก็ของเราเองนะก็เราเตรียมไปให้เพื่อนๆใช้กันด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกเวย์โปรตีนนะคะทุกคนเวย์โปรตีนนี่หลังปั่นเนี่ยต้องทานทุกวันเพราะว่ากล้ามเนื้อเราใช้งานหนักมากแต่ว่าเวย์สั่งมาแล้วเดี๋ยวยังไม่มาว่าจะออกไปรับที่ขนส่งเองนะคะเพราะว่าไม่ทันแล้วก็ที่เตรียมไป <laughs> อันนี้ก็เพิ่งส่งมาวันนี้เลยนะคะอยากรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร มันคือมาร์กหน้าค่ะทุกคน มินจะติดมาร์กหน้าไปด้วยนะคะ ถ้าปั่น 4 วันเนี่ยก็จะติดไปวันละอันใช่ไหม คือสั่งมาเป็นแพ็คแบบใหญ่มากอะ <laughs> เพราะว่ามินมาร์กหน้าเป็นประจำค่ะ เพราะว่ามินโดน แดดหนักมากนะคะ หนักมากๆ ถ้าทุกคนเห็นมินก็ปั่นวันละหลายชั่วโมงนะ บางวันก็ 3-4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าวันที่เราไปปั่นทางไกลเนี่ยมันต้องแบบว่าแบบเป็นทั้งวันอะ ปั่นเสร็จเราต้องมาร์กหน้าค่ะทุกคน เพราะว่า หน้าเราจะโดนรังสี UV แดดฝุ่นทำร้ายหนักมากค่ะ คนที่ไม่อยากหน้าพังก็ต้องดูแลหลังปั่นด้วยนะคะ ไอตัวครีมอะโลเวล่าก็สำคัญนะคะ นี่มันอยู่ในนี้หมดเลย เดี๋ยวเทให้ดู อันนี้ที่สั่งมานะคะ สั่งจาก Shopee มา อันนี้เป็นตัว มาร์กใต้ขอบตานะคะ ก็แบบเป็นคนขอบตาคล้ำ ตัวนี้เป็นอะโลเวล่าทาหลังปั่นนะคะ เป็น after sun เป็นอะโลเวล่าจากตัวเขาเรียกว่าอะไรว่านหางจระเข้ก็เนี่ยเป็นของเกาหลีนะคะ สั่งมาจาก Shopee ก็ถึงเราจะปั่นนะคะ แต่มินเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองหนักมากนะคะ ทุกวันจะมีการแบบทาพอกหน้าด้วยอะไรต่างๆที่เปลี่ยนไปแต่ละวัน เพราะว่าหน้าเราจะได้ผลัดเปลี่ยน <laughs> ได้รับสารต่างได้รับสารใช่เขาเรียกว่าสมุนไพรแล้วก็การบำรุงที่ครบถ้วนนะคะ บางวันถ้าแบบเป็นสิวผดนิดนึงก็จะทาธนาคาทิ้งไว้เพื่อป้องกันสิว แล้วที่สำคัญจะมอก <laughs> รีบพูดเกินปุยมุ้ย คือจะมาร์กหน้าเป็นประจำนะคะ เกือบทุกวันเลยแหละ มาร์กหน้าเสร็จแล้วพอเอาแผ่นมาร์กออกมินจะนวดหน้านะคะ เป็นคนแบบดูแลตัวเองก็เรียกว่าค่อนข้างมาก เป็นคนที่ไม่ปล่อยปละละเลยกับเรื่องพวกนี้เลย จะแบบนวดหน้า ก็ตอนนี้ก็คือมินอะเป็นคนแบบไม่ได้ฉีดเรื่อง เรื่องริ้วรอยนะคะ ไม่ได้ฉีดริ้วรอยเลย แต่ว่าหน้าก็ยังแบบว่าไม่ค่อยมีริ้วรอย เพราะว่าเรานวดหน้าแล้วก็มาร์กหน้าเป็นประจำ มินว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่มินช่วย แล้วก็ทาครีมทุกคืนก่อนนอนนะคะ ก็ครีมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบว่า fix ว่ามันจะต้องเป็นอะไร เพราะว่าได้รับรีวิวอะไรก็ใช้อันนั้น <laughs> ประหยัดไปอีกนะคะอ่ะมีอะไรอีก มาต่อค่ะ นี่มินเพิ่งได้รับอันนี้เหมือนกันพัสดุ box set นะคะ ที่มินจะต้องได้ใช้มันอย่างแบบคุ้มค่ามากๆนะคะ ต้องใช้พื้นที่นิดนึง เพราะว่าทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจว่ามันมีอะไรบ้างในนี้นะคะ อวดซะหน่อยสิ การรีวิวนะคะ คือคันอวดค่ะ อวดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์เดินทางของเราในวันนี้คือตอนนี้ เรามีรู้สำหรับการเดินทางแล้วว่าเราจะเดินทางจากจุดนี้ไปจุดนี้กี่กิโลต่อวันนะคะ เส้นทางเนี่ยแมปเนี่ยเราลากใน Strava เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราจะโหลดลงนี่เลยค่ะ Garmin ตัวนี้เป็นรุ่น Edge 1030 plus นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้ดีงามมากๆๆๆๆอึบ ว้าว นี่ใหม่เอี่ยมล่าสุด มาพร้อมกับนี่ค่ะ heart rate สาย heart rate นะคะ เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ใช้ heart rate มานานเลย ครั้งนี้เราจะใช้ heart rate กัน ที่สำคัญเดินทางห้ามลืมกระติกน้ำเด็ดขาดเพราะน้ำสำคัญมากนะคะ ต้องดื่มน้ำตลอดนะ เวลาน้ำหมดต้องจอดเติมนะคะ ทุกคน เวลาเดินทางไกลอ่ะ ละเลยไม่ได้เลยนะ เรื่องน้ำเนี่ย อันต่อไปค่ะ แต่ละ เราได้นาฬิกา Garmin มาค่ะ รุ่น Vino 2 Plus นะคะยัง <laughs> เขาแปะไว้ เดี๋ยวแกะก่อน ก็นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ใช้นาฬิกา Garmin นะคะ เดี๋ยวมินเอาไปลองใช้กัน ยังไม่ได้แกะดูเลยอะคิดดู คือยุ่งมากๆ ยุ่งกับการปั่นมากๆ นี่ค่ะสวยงามเลยอะเบาด้วย เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแกะให้ดูตรงนี้เลย อันนี้เป็นการอวดนะคะ ก็หมั่นไส้ไปเลยสิคะ อันนี้คือการอวดค่ะ นี่ค่ะ โอ้สวยงาม ขออนุญาตแกะ แกะไปเลย เดี๋ยวเย็นนี้ก็คืนนี้ก็จะชาร์จกันทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเพิ่งแกะสดๆ ใหม่ๆ จริงๆเลย เป็น unbox จาก GarminThailand ค่ะ เห็นไหม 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 มีอะไรเหลืออีก โอเค ตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นไฟท้ายที่เขาแบบว่าบอกว่าส่องตาแตกไปเลยนะคะ รถไม่เห็นไม่ได้แล้วนะคะ เห็นมาตั้งแต่โลนึงเลย เป็นไฟท้ายค่ะ รุ่น วาเรีย อะไรเอ่ย ทุกคน เดี๋ยวพูดผิด แต่เป็นไฟท้ายของ Garmin ค่ะ เดี๋ยวพูดผิดแล้ว ไม่ได้นะ รีวิวแบบไม่รู้ชื่อ แปลว ขออนุญาต แกะตรงนี้เลย บางทีมันก็สนุกดีที่ได้มาสั่งของมาเยอะๆ แล้วก็มา unbox ด้วยความตื่นตาตื่นใจ ที่จะได้เห็นสินค้าที่เราได้ซื้อมา แต่ว่าเจ้ากล่อง box set ของ Garmin นะคะ ขอบคุณการสนับสนุนจาก GarminThailand ค่ะ ก็ ไมค์ที่ดีที่สุดนะคะ ที่มิ้นเลือกใช้มาตลอดก็คือ Garmin เดี๋ยวเรามาชาร์จกันด้วยนะ เอาออกมาเลยละกัน ก็เขาจะมี เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆที่ชาร์จนะคะ แล้วเจ้านี้ไฟท้ายก็อยู่ในนี้ เดี๋ยวถอดออกมาแล้วเอามารวมกันมันจะเก็บเข้าที่ได้ไหมเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวให้ทันติดให้กัน เดี๋ยวชาร์จด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ ใช้ชาร์จไฟฟ้าได้เลย อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เวลาเดินทางไฟท้ายนะ ยิ่งฝนตกนะ ต้องมีไฟท้ายที่แบบสว่างนะคะ จะได้ทำให้เราปลอดภัย แล้วมินก็จะจองอยู่หลัง เพราะว่าไฟมินต้องสว่างที่สุดในกลุ่ม ทุกคนจะได้เห็นไฟท้ายของเรา เวลารถมาจะได้แบบว่าเห็นเรามาแต่ไกลเนาะ อันนี้เป็นไฟหน้าค่ะทุกคน เป็นรุ่น มีภาษาไทยปะมีอ่ะ มันอ่านว่าวาเรียหรือวาเรีย วาเรีย UT 800ค่ะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ รีวิวแบบโง่ๆอ่ะ รีวิวแบบคนโง่อ่ะ แกะไม่ได้สักทีเอามาค่ะ พร้อมแล้วที่จะเห็นรูปร่างหน้าตาของไฟหน้าจากกามินนะคะ ทันทะดัน ว้าว ทำไมมันอลังการมากเลย มีตัวล็อกกับ แฮน บาร์ handlebar ด้วยนะคะ แล้วก็ ฉันแกะทางฝั่งด้านหลังไปหมดเลย มีตัวที่ไขอะไรเสร็จสรรพ มันควรจะแกะจากด้านหน้า เนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ ต้องสว่างตาแตกแน่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันที่ใช้จริง เดี๋ยวมิ้นจะใช้ให้ดูจริงๆเลยว่าแบบมัน work แค่ไหนนะคะ แต่แบบแค่แกะก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ แค่ unbox ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ กลัวจะเก็บเข้าไปไม่ได้เหมือนเดิมอะชีวิต ยังไงวะเนี่ย โอเค สุดท้ายค่ะทุกคน สิ่งที่เรา ไม่เคยใช้มาก่อนเลย คือบันไดวัตต์ค่ะ อันนี้เป็น บันไดวัตต์ ของกามินค่ะ คือเราจะมีวัตต์ให้ดูกันแล้วค่ะทุกคน มินไม่เคยมีเลยเดินทางไกล ครั้งนี้เราจะรู้วัตต์แล้วว่าเรากดไปเท่าไหร่นะคะ ปั่นมา9 ปีแล้วว่า เพิ่งมี ตัววัด power meter ครั้งแรก แต่ว่าเป็นแบบบันไดนะคะ บันไดกามิน โหมีแต่คนแบบว่า อยากได้ตัวนี้นะคะ แฟนเราอะตื่นเต้นสุดเลย นี่ของตัวเองก็มี ทำมาตื่นเต้น ฉันเพิ่งเคยมีเอง นี่เดี๋ยวเราไปใส่กันแล้วก็เอาไปใช้จริงกันเลยนะคะ ทุกอย่างจากกล่องกามินได้ใช้แน่นอนค่ะทุกคน แล้วก็ทางกามินส่งเสื้อมาให้ด้วยค่ะ เป็นเสื้อปั่นนะ นี่ Beat Yesterday แล้วก็ Never Stop Cycling เก๋ไก่สไลเดอร์ นี่นะคะ มีโลโก้ Garmin Tacx 8 Series แล้วก็ จริงๆมันมีของมากมายอะที่ต้องเตรียมอะเยอะมาก เวลาเดินทางเยอะมาก ที่สำคัญก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะหยิบชุดเตรียมไปด้วยเลย ชุดปั่นนะคะเราปั่นกัน4วันใช่ไหมแล้วเราอะ ไม่ควรจะเอาของไปเยอะ เพราะว่าเราปั่นแบบเดินทางไม่ได้แบบว่าไปเที่ยวดีดาอะไรมากชุดก็เป็นเสื้อยืดนี่แหละ เสื้อยืดอะจะเอาไปแล้วก็มีเสื้อที่ต้องใส่ทุกวันก็จะเป็น sport bra ใช่ไหมคะผู้หญิง แต่ว่าใส่แล้วก็ซัก ที่สำคัญต้องเตรียมผงซักฟอกเป็นเขาเรียกว่า น้ำยาซักผ้าแบบนี้จะใช้ง่ายนะคะ เวลาที่เดินทางแล้วต้องซักผ้ามินก็จะเอาน้ำยาซักผ้าแบ่งใส่ขวดไป เดี๋ยวไปแบ่งใส่ขวดด้วย ขวดน้ำก็ได้ค่ะ ขวดน้ำที่เรากินอะแบบขวดที่กินเสร็จแล้วอะก็เอาใส่น้ำยาซักผ้าไปเพื่อซัก แล้วก็ที่สำคัญอะมินว่าต้องเอา ตัวไม้แขวนเสื้อไปด้วยเวลาตากแล้วโรงแรมเขาอาจจะไม่มีให้เราจะได้มีไว้ตากผ้านะคะ เพราะว่ามันสำคัญคือต้องซักผ้าแล้วตากผ้าให้แห้งเพื่อใส่วันถัดไป แต่เราอาจจะไม่ได้เอาน้อยไปน้อยขนาดนั้นนะคะ อาจจะเอาไป2ชุดสลับกัน ถ้าไม่แห้งก็เอาไปตากต่อในรถ เพราะเรามีรถ support เราเป็นกระบะ1คันนะคะ แต่วันแรกเนี่ยไม่รู้ว่ากระบะจะไปด้วยหรือเปล่า เพราะว่าน้องเขาอาจจะเลิกงานไม่ทันหรือเปล่า หรือว่าอาจจะตามไปวันที่2 ซึ่งวันแรกปั่นไกลด้วยมิ้นแบบว่า ปั่น166โล ถ้าไม่มีรถฉันไม่มีโอกาสขึ้นรถเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> ก็อะไรประมาณนี้ ก็ต้องทำใจนะคะ ก็เลยต้องเตรียมกระเป๋าใส่เสื้อผ้าสำหรับ เขาเรียกว่าห่อติดไว้ ที่หลังอานด้วยนะคะ เดี๋ยวออกไปถ่ายให้ดูว่ากระเป๋าเนี่ยจะเป็นแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยก็ เพิ่งได้รับเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปให้ดูว่ากระเป๋าว่ามันเป็นรูปร่างแบบไหน ถ้าใครอยากได้ก็สนใจก็ไปสั่งได้นะคะ เดี๋ยวไปหยิบชุดกัน เดี๋ยวเลือกชุดว่าจะเอาชุดไหนไปด้วย อันนี้ก็เตรียมชุดนะคะ ชุดที่จะเอาไปก็จะเป็นสีสดใสหน่อยนะคะ คอนเซ็ปต์ street แขนยาวค่ะ เพราะว่าจะได้กันไปได้ทั้งแดดทั้งอะไรฝุ่นเฟินกันแขนเราไปเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นแขนแบบสีแบบดำๆ ก็จะเลือกสีสดใสนะคะ เวลาไปออกทริปไกลที่ต้องปั่นกับรถนะคะ จะได้รถจะได้เห็นเราชัดเจนค่ะ ตรงนี้ตัวนี้ก็ใส่สบายมากชอบมากเลย ตัวนี้ คือเป็นตัวโปรด สีสดใสเหมือนกันใส่สบายมากๆ ก็ด้านในนี้จะใส่ base layer ด้วยนะคะ base layer ก็นี่สีดำหน่อย เพราะว่ากลัวฝนตก ถ้าสีขาวอะฝนตกอะ เหนื่อยซักเหนื่อย <laughs> ก็ bib นะคะ bib จะเอาตัวสีเขียวไปด้วย แล้วก็ว่าจะเอาสีดำไปค่ะ สีเขียวอันนี้เดี๋ยวจะไปใส่ที่งานเรือแถบพังงาด้วยนะคะ คือมินจะบอก schedule กันอย่างนี้ค่ะว่า เราอะปั่นไปจากประจวบนะ พรุ่งนี้มินเดินทางไปค้างที่ประจวบค่ะ แล้วก็จะปั่นจากประจวบไปชุมพรระยะทางทั้งหมด 166 กิโลเมตรไต่ทั้งหมด 1,200 เมตร วันแรกเนี่ยค่อนข้างไกล ก็ไปนอนที่ชุมพรนะคะ ชุมพรเนี่ยก็จะอีกวันวันที่ 2 ปั่นต่อไปที่ระนอง 100เท่าไหร่อะ129 กิโลเมตรนะคะ ไต่ 1,200 เหมือนกัน ก็วันที่ 2 ก็ยังเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะล้าจากวันแรกแล้ว คือวันแรกกลับไปยังต้องซักชุดซักอะไร ถ้าฝนตกเนี่ยมิ้นเหนื่อยแน่นอน ซักชุดต่อ <laughs> ก็วันที่ 2 โอเค ปั่น 130 โลไต่อีก1,000 กว่านะคะ เช้าวันที่ 3 ค่ะ เราก็จะปั่นจากระนองไปพังงานะคะ วันที่ 3 นี้ก็จะน้อยลงหน่อยเป็น 115 กิโลเมตรค่ะ ไต่ประมาณเท่าไหร่อะ เกือบพันค่ะเกือบพันเหมือนเดิมแต่ว่าระยะน้อยลงนิดนึงไปถึงพังงานะคะก็ก่อนเข้าพังงาแหละค่ะแต่เป็นจังหวัดพังงาละส่วนวันที่4เนี่ยเช้าวันที่4เราจะตื่นจากพังงาเนี่ยปั่นเข้าเขาหลักพังงาค่ะปั่นย้ายที่กันนะคะไปใกล้ๆไปกับใกล้ๆจุดที่เราจะต้องไปงานเลอแท็บค่ะครั้งนี้คือจริงๆอ่ะ schedule เราอ่ะอย่างแรกอ่ะเรามีไปงานเลอแท็บที่พังงาเขาหลักพังงาใช่ไหมคะทีนี้มินก็เลยคิดว่า เฮ้ยขับรถไปเราจะไปยังไงดีตอนแรกคิดบินไปเหรอบินไปก็ต้องไปลงภูเก็ตแล้วไปภูเก็ตก็ต้องเช่ารถหรือว่าเราจะไปยังไงจากภูเก็ตไปพังงายังไงเอ้าแต่ถ้าเราไปจากเมืองกาญเราต้องนั่งรถไปขึ้นสนามบินที่กรุงเทพไปลงภูเก็ตคือมันวุ่นวายยุ่งยากมากมินเป็นคนแบบไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากเกิน <laughs> แล้วไอ้ปั่นนี้มันง่ายเหรอวะ <laughs> งงเองคือก็เลยคิดกับท่านว่า หรือว่าเราอ่ะจะปั่นกัน2คนเที่ยวไปเรื่อยๆแต่ละจังหวัดมีเวลาขึ้นมา <laughs> หลายคนอาจจะว่าเอ้ยทำไมดูว่าง จริงๆแล้วเราทำงานนะคะ เราทำงานที่ไหนก็ได้คือไอตอนปั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ คือมินขายของเนาะมินขายครีมกันแดดเป็นหลักเลยแล้วก็รับงานรีวิวเป็นงานที่2ซึ่งเวลาไปเราก็มีของรีวิวเต็มเลยค่ะทุกคนเราก็ทำคลิปรีวิวอันนี้ก็คือหนึ่งในงานของพวกเรานะคะแล้วครีมกันแดดก็ขายตลอดค่ะคือมินตอบลูกค้าตลอดแล้วก็เดี๋ยวสั่ง ลูกค้าสั่งมาเท่าไหร่มินก็จะส่งออเดอร์ให้น้องสาวแพ็คจากที่บ้านแล้วก็ส่งให้ลูกค้าวันต่อวันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นงานของเราแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็อาจจะพกครีมกันแดดไปมีพี่ๆนักปั่นคนไหนมาเจอมาช่วยลากนะคะก็อยากซื้อครีมกันแดดก็ซื้อได้เลยอันนี้ก็ได้รายได้ ในแต่ละวันของเรานะคะที่ดูเหมือนว่างแต่เราทำงานนะ <laughs> แล้วก็ พูดถึงไหนแล้วอะโมเยอะเกิน วันที่ปั่นเข้าเขาหลักพังงาตอนแรกอะเรามีงานเรือแถบพังงาเลยคิดที่จะ หรือว่าง่ายที่สุดปั่นจากกาญไปดีวะตอนแรกคุยกับท่านแบบนี้เฮ้ยหรือเราจะปั่นจากกาญตอนนี้อยู่กาญเนาะปั่นไปพังงาก็วันละ100 โลก็ได้นะปั่นกัน2คนก็เลยไปปรึกษาพี่อีกคนนึงชื่อพี่ไก่นะคะพี่ไก่เนี่ยอยู่ที่ประจวบ พี่ไก่ก็บอกว่าเฮ้ยสนใจ อยากไปด้วยก็เลยเฮ้ยก็ดีนะถ้าพี่ไก่แบบว่ามีรถคือน้องแพมอะเป็นแฟนพี่ไก่เนาะก็จะสามารถขับรถ service ให้เราได้ถ้าเราไม่ต้องแบกชุดเองเสื้อผ้าเองอะมันก็จะสบายไปอีกก็เลยคิดร่วมกันว่าจะปั่นไปด้วยกัน ก็อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่เราจะปั่นไปเพราะเราคิดว่ามันง่ายสำหรับเราที่สุด ในการเดินทางไปพังงาเหรอวะ <laughs> อันนี้มันง่ายที่สุดเพราะมันไม่ต้องขับรถไปกรุงเทพไม่ต้องขับรถจากภูเก็ตไปพังงาคือมันดูวุ่นวายแต่ปั่นไป เตรียมของก็วุ่นวายเหมือนกันนี่ว่าเหนื่อยด้วย <laughs> หาทำแต่ว่ามินเป็นคนชอบแบบว่าเรื่องอะไรแบบนี้นะคะชอบแบบว่า คือมินเป็นคนปั่นย้ายจังหวัดปั่นเดินทาง touring อะบ่อยแล้วก็ชอบวิธีการปั่นแบบนี้คือคิดว่าตอนนี้คือไม่ได้อยู่ในสนามแข่งแล้วเนาะคือประมาณว่าจะเลิกแข่งนั่นแหละก็เลย รู้สึกว่าชีวิตสนุกกับการได้มองได้เที่ยวได้ชมข้างทางไปด้วยก็เลยคิดว่าไอการปั่นไปเที่ยวเนี่ยมิ้นยังไม่เคยปั่นลงใต้ปั่นขึ้นเหนืออะไรแบบนี้เคยปั่นนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปั่นจากภาคกลางคือก็ภาคเหนือเราอยู่ที่ภาคเหนืออยู่แล้วมันก็เป็นเส้นทางที่เราแบบว่าค่อนข้างไปบ่อยแต่ภาคใต้เนี่ยจะไปปั่นในแต่ละจังหวัดมากกว่าไม่ได้ปั่นย้ายจังหวัดก็เลยเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนุกแล้วก็ท้าทายสำหรับมิ้นเราจะได้แบบ มีเวลาได้แบบตอนแรกอะอยากไปกันสองคนพูดตรงๆ <laughs> อยากไปกับท่านสองคนเพราะว่าเราค่อนข้าง ถามว่ามันเหมือนมิ้นอะปั่นตลอดแล้วก็ไม่ได้ทำงานแต่จริงๆแล้วมิ้นรู้สึกว่ามิ้นทำงานทุกวันจนบางทีการไปปั่นของเรามันเป็นงานโดยที่เราไม่ได้เที่ยวแล้วอะไรเงี้ยมิ้นก็เลยคิดว่าการที่จะปั่นไป2คนอะมันจะเป็นการได้เที่ยวอย่างช้าๆเรื่อยๆ2คนจริงๆนะคะแต่ตอนนี้มันก็กลายเป็นเริ่มจะเป็นงานเข้ามาแล้ว <laughs> ก็ทำให้มันสนุกค่ะก็ สนุกกับมันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันกับเพื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็จะไป เที่ยวที่เขาหลักพังงาด้วยพอไปถึงพังงาเราจะมีเวลาพัก2วันนะคะในการแบบว่าไปดูทะเลไปกินอาหารอะไรอร่อยๆนะคะก็จะไปนอนที่ The Place เขาหลักค่ะก็จะไปเจอพี่แจนด้วยที่นู่นนะคะพี่แจนก็เป็นเจ้าของ Guest House ชื่อ The Place เขาหลักนะคะเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมกันด้วยไม่ได้เจอกันนานมากแล้วก็ พอถึงวันที่จะแข่งเอาไม่ใช่แข่งวันที่จะปั่นในงานเลอแท็บนะคะมิ้นก็จะไปจอยกับกลุ่ม Concept Speed นะคะก็ไปปั่นกับพี่ๆซึ่งไม่รู้ว่าสภาพตัวเองค่ะตอนนั้นจะพังแค่ไหนอ่ะคือแบบกลัวมากเพราะว่าในงานเลอแท็บลงรุ่น145โลไว้ไต่ก็โหดอยู่ <laughs> คือมินนี่มันช่างสรรหาความลำบากให้ตัวเองซะจริงๆ <laughs> ก็หนักใจเหมือนกันที่จะต้องไปปั่นหนักขนาดนั้นแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดจะไม่เป็นภาระใครเพราะว่าปั่นไกลๆเนี่ยมันเป็นทางเขาเรียกว่าถนัดของเรานะคะ แต่ว่ามันไปได้ช้าๆไงมันปั่นไกลได้ปั่นได้ทั้งวันแหละแต่ต้องไปช้าๆก็ดูแลรักษาขาตัวเองด้วยกัน ทานโปรตีนให้เพียงพอหลังปั่นทุกวันก็ต้องแบบอัดเวย์โปรตีนอะ คือจะให้ขาพังไม่ได้เราก็ต้องยืดเยอะๆนะคะแต่ละวันอะ หนักตรงซักผ้านั่นแหละอย่างเดียว <laughs> ก็ค่ะเดี๋ยวเตรียมจักรยานขึ้นรถเพื่อเดินทางพรุ่งนี้ไปประจวบแล้วก็เริ่มปั่นจาก ประจวบวันแรกกันตื่นเต้นเหมือนกันคิดว่าฝนตกแน่นอนเพราะวันนี้ฝนที่กาญยังตกเลยค่ะแล้วทางใต้บอกว่าฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วตกหนักทั้งวัน เยี่ยม ก็อ๋อนี่ทุกคนเดินทางไกลห้ามลืมเอาถุงมือไปนะคะต้องใส่ถุงมือเพราะว่าปั่นในไกลๆนานๆอ่ะมือเรามันแบบต้องรองรับการกระแทกต้องจับแฮนด์อ่ะ protect มือให้ดีที่สุดนะคะแล้วเวลาล้มเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรอะมือจะเจ็บไม่ได้นะคะเพราะว่าตั้งแต่เช้าตื่นมาก็ต้องใช้มือจับแปรงสีฟันแล้วนะคะมือเราจะเป็นอะไรไม่ได้ค่ะสำคัญมากๆถุงเท้าเดี๋ยวต้องเตรียมสีดำๆสีเข้มๆไปเพราะว่าฝนตกถ้าเอาถุงเท้าขาวไปนี่แบบ ย่อยยับ
ก็
เกือบลืมแล้ว ฝนตกแบบนี้นะคะ แต่ละวันรถต้องเคลอะแน่นอนค่ะ ต้องติดอุปกรณ์ล้างจักรยานแบบไม่ใช้น้ำของ Bigspray ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหยิบอุปกรณ์ทั้งตัวโฟมล้างจักรยานนะคะ สเปรย์ล้างโซ่ สเปรย์หยอดโซ่ล้างดิสเบรก คืออุปกรณ์ที่มันจะช่วยขจัดคราบสกปรกระหว่างปั่นแต่ละวันค่ะ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยเละแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปหยิบกัน
ระวังไทยติดอยู่ข้างบนนะ
อันนี้นะคะ สเปรย์โฟมล้างจักรยาน อันนี้ล้างโซ่ อันนี้หยอดโซ่ แล้วก็ล้างดิสเบรกนะคะ ที่เราจะติดไปด้วย อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ลืมไม่ได้เลยคือเครื่องดื่มนะคะ ที่จะแบบทำให้เราสดชื่นนะคะ มีแบบเกลือแร่ทำให้เราไม่เป็นตะคริวเนี่ย มินก็สั่ง PocariSweat นะคะ ส่งไปที่ประจวบเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่ได้หยิบมารีวิวให้ดูแต่ทุกวันอาจจะต้องดื่ม PocariSweat เพราะว่ามันปั่นไกลมันต้องเสียเหงื่อเยอะ มันต้องแบบเติมเครื่องดื่มที่ทำให้ร่างกายเราแบบกระชุ่มกระชวยสดชื่นนะคะ เดี๋ยวโพคาริก็จะแบ่งกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ หรือว่าใครมาปั่นแจมกับเราเราก็จะแบบมีแบ่งปันให้ด้วยนะคะ PocariSweat ก็เป็นเครื่องดื่มที่ดีมากๆๆๆนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายและเสียเหงื่อมากนะคะ ก็สดชื่น ทันทีหลังดื่มนะคะ PocariSweat ยังไงก็อันนี้ไม่รู้ว่าลืมพูดเรื่องอะไรหรือเปล่า แต่ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีเตรียมตัว เก็บของอะไรที่สำคัญ ก็นั่นแหละเอาตังค์ไปด้วยนะ <laughs> ส่วนเสื้อผ้าก็เอาไปนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าไม่ลืมไปทะเลก็ต้องเอาชุดว่ายน้ำไปค่ะ เจอกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มินเดินทางแล้วค่ะ อันนี้ทันก็กำลังติดกระเป๋า handlebar อยู่นะคะ เป็นกระเป๋าใส่เวลาเราแบบมีสัมภาระ คือที่แน่ๆมินต้องเอาใส่ชาร์จไว้กับตัวนะคะ เดี๋ยวแบตหมด <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋า ติดหลักอานนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวเราจะมาติดให้ดูนะคะ เป็นยี่ห้อ Lock Bros ถูกไหมอ่านออกอ่านถูกไหม
น่าจะอ่านอย่างเงี้ย
เนี่ย อันนี้นะคะ เป็นเรายังไม่ได้แกะป้ายเลย คืออันเนี้ย เพิ่งส่งมาหมาดๆเพื่อทริปนี้เลยนะคะ ก็ใช้เดินทางกันมี2ใบเลยแต่ด้วยความที่จักรยานมิ้นนะคะ มันเป็นรถ aero อ่ะมันตรงนี้มันเตี้ยมากนะคะ มิ้นเลยใส่ไม่ได้ อันนี้ก็นี่หน้าหลังเสร็จแล้ว อย่าลืมเอาสูบไป เอ้ยพี่ไก่มีปะ ไก่น่าจะมี อย่าลืมแกะป้ายออกอ่ะ